แม่แก้วเผยกิจกรรมยามว่างของณเดชน์ คุกิมิยะที่ผู้ชายน้อยคนจะทำแบบนี้ แน่นอนค่ะว่าเป็นพระเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับแบร์รี่ ณเดชน์ คุกิมิยะ หวานใจของซุปตาสาวญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ และจะเห็นจากหลายๆครั้งว่าหนุ่มณเดชน์นั้นเป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตติดดินชิลๆ เสื้อยืดรองเท้าแตะก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วนั้น และก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังบิดมอเตอร์ไซค์เที่ยวเล่นรอบภูเก็ต ซึ่งหนุ่มณเดชน์นั้นได้สวมหมวกกันน็อกแต่ที่พีคก็คือเจ้าตัวไม่ใส่รองเท้าในการขับรถ และล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แก้วยังได้โพสต์ภาพและคลิปของลูกชายที่กำลังนั่งจัดดอกกล้วยไม้อยู่บนโต๊ะ ซึ่งหลังจากที่คลิปและภาพถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าณเดชน์เป็นผู้ชายที่โรแมนติกแถมยังอ่อนโยนแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
จัดแจกันให้แม่ด้วย เก่งจังเลยครับพ่อ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ